ก็แต่อย่างที่บอกก็อย่างช่วงนี้ก็คือหันมาทำในเรื่องของงานปฏิบัติให้มากขึ้น การจะสวดมนต์นั่งสมาธิหรือว่าวิปัสสนาอะไรต่างๆ มันเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นบุญที่ยั่งยืน เป็นบุญที่เราได้รับและเห็นผลในทันทีอะค่ะ คือความจริงแล้วเบลอะทำบุญทุกรูปแบบนะคะ เบลไม่ได้ทำแค่ที่วัดอย่างเดียว ก็จะทำโรงพยาบาลทำกับเด็กทำกับหลายอย่างสัตว์อะไรอย่างเงี้ยคือทำครบหมดเลยค่ะไม่ได้รู้สึกเสื่อมศรัทธาในพุทธศาสนาค่ะก็น่าเห็นใจพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบค่ะ
ค่ะ ใจพระดีอะไรอย่างเงี้ย
ก็เบลเห็นเหมือนครูบาอาจารย์หลาย ๆ ท่านก็ช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือผู้คนเยอะมากบางวัดในต่างจังหวัดอย่างเงี้ยค่ะ โดยเฉพาะวัดป่าเขาจะเป็นศูนย์กลางเลยในการเหมือนกระจายความช่วยเหลือไปสู่ชุมชน ถ้าเราเป็นแบบส่วนหนึ่งที่ช่วยเหลือได้ อันนี้ก็เบลก็รู้สึกว่ามันก็เป็นส่วนที่ดี เพราะว่าเราไม่ได้แค่จบที่การทำบุญให้เงินแบบหรือให้วัดอย่างเงี้ย แต่ว่ามันได้กระจายไปสู่ชุมชนด้วยอย่างเงี้ย
ทำบุญ
เอ๊ะมีทำบุญอะไรอีกคะ
ทำบุญนะทำบุญอีกแล้วอันนี้ก็คือเราก็ยังทุกครั้งที่ว่างก็คือต้อง ไปให้ได้เออต้องเข้าวัดเลยใช่ไหมคะคุณเบล
ยังนึกไม่ออกเลยว่าล่าสุดคืออะไร อ๋อมีไปฟังธรรมอย่างเงี้ยค่ะ แบบวันแม่ประมาณเนี้ยค่ะ ขึ้นซะมากกว่า
แล้วตอนนี้ก็คือเบลก็ยังทำทุกอย่างสม่ำเสมอมาเรื่อยๆใช่ไหมคะเรื่องบุญ
เอิมก็อย่างที่บอกค่ะตามโอกาสตามวาระโอกาสด้วยค่ะ
เพราะว่าต้องขออนุญาตถามเลยเพราะว่าแบบตอนเนี้ยวิกฤตศรัทธาเรื่องพระสงฆ์เรื่องวัดวาอารามอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างจะแรงตัวเบลมองเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
อื ม ค่ะ ก็
กับวัดอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ก็คืออย่างครูบาอาจารย์ที่เคยแบบเคยสอนเบลอย่างเงี้ยค่ะก็ท่านก็จะบอกเสมอว่าอย่ายึดติดที่ตัวพระอย่ายึดติดที่ตัวบุคคลแต่ว่าให้ยึดติดที่เรื่องธรรมะหรือเรื่องคำสอนของพระพุทธเจ้าค่ะคือเบลอย่างที่บอกว่าคือเหมือนแบบ ถ้าใครที่จะสะดวกจะทำแบบไหนก็ทำแบบนั้นเนาะซึ่งก่อนหน้าเนี้ยคือเบลอะก็คือสะดวกทำแบบนี้แล้วเบลก็รู้สึกว่าเบลอะได้สละ อันนั้นคือเป็นสิ่งที่เบลได้รับแล้วค่ะคือการได้สละได้สละทรัพย์ส่วนตัวแล้วก็รู้สึกไม่ยึดติดกับทรัพย์ส่วนตัวอย่างเงี้ยค่ะก็แต่อย่างที่บอกก็อย่างช่วงนี้ก็คือหันมาทำในเรื่องของงานปฏิบัติให้มากขึ้นความจริงการปฏิบัติอ่ะคือเรื่องทั้งการจะสวดมนต์นั่งสมาธิหรือว่าวิปัสสนาอะไรต่างๆมันเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นบุญที่ยั่งยืนเป็นบุญที่เราได้รับและเห็นผลในทันทีอะค่ะเราจะได้รับการเห็นผลแบบทางด้านจิตใจในทันทีด้วยอย่างเงี้ยค่ะส่วนใครที่เหมือนรู้สึกผิดหวังหรือว่าหมดศรัทธาอย่างเงี้ยเบลอยากให้ลองหันกลับมาลองแบบปฏิบัติดูอะค่ะลองเปลี่ยนแนวคิดในเรื่องนี้ดูอาจจะ คุณก็ไม่ต้องไปทำบุญหรืออะไรที่คุณแบบไม่สบายใจก็ได้แต่ว่ายังไงอะการปฏิบัติกับตัวเองหรือว่าวิปัสสนาอย่างเงี้ยได้บุญทางใจแน่นอนนะคะ
แต่ว่าก็จะมีอีกมุมหนึ่ง
กับพระกับวัดอะค่ะพอมันมี ข่าวแบบเนี้ยมันทำให้พี่เบลแบบหมดศรัทธา
คือความจริงแล้วเบลอะทำบุญทุกรูปแบบนะคะเบลไม่ได้ทำแค่ที่วัดอย่างเดียวก็จะทำโรงพยาบาลทำกับเด็กทำกับหลายอย่างสัตว์อะไรอย่างเงี้ยคือทำครบหมดเลยค่ะวัดก็คือเป็นแค่อีกหนึ่ง part หนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการสืบทอดพระพุทธศาสนาให้อยู่ต่อไปให้ยั่งยืนมากยิ่งขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อะไรที่พี่เบลเลือกทำบุญด้วยเงินสด
เรื่องเงินสดมันทำไมเหรอ ความจริงแล้วมันลงด้วยอะไรก็ได้แหละจะด้วยแรงก็ได้ด้วยศรัทธาอนุโมทนาก็ได้แต่ก็อย่างที่บอกว่าเรามีกำลังในตรงนี้อย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยมีโอกาสได้ทำอาจจะทุกคนเห็นว่าอาจจะมากหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าเบลก็แยกแยะเรื่องนี้ใช่ไหมหมายความว่าเราก็ไม่ได้เสื่อมศรัทธาจนเลิกทำกับวัดเลิกทำบุญกับพระอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ไม่ได้รู้สึกเสื่อมศรัทธาในพุทธศาสนาค่ะแต่ว่าก็ยอมรับจริงๆว่าอาจจะต้องเหมือนก็เช็คให้มากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ไตร่ตรองให้มากขึ้น
ใช่
ทีนี้มันก็จะมีอีกมุมหนึ่งพระดีๆก็มีวัดดีๆก็มีแต่ก็ว่ากลายว่าโดนผลกระทบหมด เรามองเรื่องนี้ยังไงบ้างคะเบลเห็นใจพระดีๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็น่าเห็นใจพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบค่ะก็เบลเห็นเหมือนครูบาอาจารย์หลายๆท่านก็ช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือผู้คนเยอะมากวัดบางวัดในต่างจังหวัดอย่างเงี้ยค่ะโดยเฉพาะวัดป่าเขาจะเป็นศูนย์กลางเลยในการเหมือนกระจายความช่วยเหลือไปสู่ชุมชนเพราะว่าการเหมือนจะต้องรอในเรื่องของอะไรคือชาวบ้านอะขอวัดง่ายกว่าอย่างเงี้ยค่ะซึ่งทางวัดก็คือจะกระจายแล้วก็ช่วยเหลือชาวบ้านต่อไปอันนี้ก็ ถ้าเราเป็นแบบส่วนหนึ่งที่ช่วยเหลือได้อันนี้ก็เบลก็รู้สึกว่ามันก็เป็นส่วนที่ดีเพราะว่าเราไม่ได้แค่จบที่การทำบุญให้เงินแบบหรือให้วัดอย่างเงี้ยแต่ว่ามันได้กระจายไปสู่ชุมชนด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะหลายคนก็มีแบบในมุมที่ว่าอ่ะบุญมันจบที่เราทำแล้วแหละจุดมันจบตรงนั้นส่วนใครจะไปทำอะไรต่อมันก็เป็นกรรมตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยเบลเชื่อเรื่องแบบนี้ไหม
อืม เบลก็มองแบบเดียวกันค่ะเบลก็เชื่อในเจตนาของตัวเองเรามีเจตนาแบบไหนแล้วเราทำออกไปแล้วเราก็จบแค่ตรงนั้นแต่ถ้าเรายังแบบเหมือนยึดติดว่าเฮ้ยทำไปแล้วแบบเหมือนเงินจะไปไหนอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็ทำไประแวงไปอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าคือถ้า แต่ก็ต้องดูดีๆล่ะค่ะเอาจริงๆแล้วอะยิ่งทุกวันนี้ก็โลกมันอาจจะเปลี่ยนไปหรืออะไรเบลก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
อ่ะอีกเรื่องหนึ่ง